ก็สวัสดีครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ช่องนะสะสมเนาะ ก็วันนี้ก็จะมีตุ๊กตา ฝาแก้วตุ๊กตาเนาะ ที่เราเข้าไปในโรงหนังแล้ว เราจะได้แก้วน้ำมา แล้วก็มันจะมีรูปตุ๊กตาของหนังที่เราเข้าไปดู ก็วันนี้ก็จะมีสตูดิโอไทย สตูดิโอไทยหมีพูห์ และก็นกเพนกวิน แล้วก็ที่ผมชอบนะ ตัวนี้คือเต่านินจา ถ้าใครที่ชื่นชอบตัวไหน ก็เดี๋ยวผมจะลงภาพด้านข้าง พร้อมราคา สามารถทักมาคุยมาถามราคาได้ ก็ราคาพูดคุยกันได้เนาะ ก็ราคาตัวนี้เป็นราคาเปิดเนาะสำหรับใครที่อยากสะสมหรือชื่นชอบ ก็สามารถที่จะทักมาได้ ก็มีวันนี้มีมาแบ่งกันทั้งหมด 4 ตัว สภาพเดิมๆ ฝายังสามารถใช้งานได้ทุกอัน ไม่มีชำรุด สมบูรณ์ทุกอัน แต่ตัวนี้ยังไม่ได้ให้แก้วเนาะสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ตัวนี้เป็นฝาอย่างเดียว ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบก็ทักมาคุยกันนะครับ ก็ขึ้นราคาด้านข้าง โอเคครับ
กดติดตามด้วยนะครับ